สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งพระคำหนุนใจจากผู้รับใช้พระเจ้า วันนี้ครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะพาพี่น้อง เดินปีนเขาด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งก็คือยอดเขาเอเวอเรสต์นะภูเขาเอเวอเรสต์ที่จะพาพี่น้องทุกท่านนะ ไปเยี่ยมชมสถานที่นี้ด้วยกันนะครับ พี่น้องก็วันนี้ อยากจะนำพระคำพระเจ้าเพื่อมา ให้กำลังใจหนุนใจพี่น้องในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนพระเจ้าจะเสริมกำลังท่านอยู่ทุกวันเวลาพี่น้องทั้งหลาย อยากให้ท่านรู้ว่าพระเจ้าอยู่เคียงข้างท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นคริสเตียนหรือไม่ได้เป็นคริสเตียนพระเจ้ารักคุณอยู่เสมอนะครับวันนี้จะพามาเข้าใจเกี่ยวกับภูเขาแห่งนี้ด้วยกันนะโดยโดยความ สวยงามของภูเขานี้นะครับภูเขาเอเวอเรสต์นะอยู่ พรมแดนระหว่างประเทศจีนกับเนปาลนะครับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวปัจจุบันก็ว่าได้นะครับนั้นเป็นคนที่ คนมากมายชอบไปเที่ยวที่นี่และก็ไปปีนเขาด้วยกันนะครับ ความสูงของมันนะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยสี่สิบสี่จุดสี่สาม เมตรด้วยกันนะครับเป็นสถานที่หนึ่งที่คนชอบไปปีนเขาในข้อมูลในปี สองพันสิบเก้า นะครับมีคนมากกว่า สามร้อย คนนะครับเข้าไปปีนที่นี่และก็แน่นอนครับบางครั้งก็จะมี อุบัติเหตุนะ หิมะถล่มหรือว่าอุบัติเหตุต่างๆเกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บมากมายและบางคนนะครับ อาจสูญเสียชีวิตที่ยอดภูเขาเลยระหว่างเดินทางก็มีระหว่างลงมาก็มีนะครับเนื่องจากอุบัติเหตุต่างๆพี่น้องทั้งหลายวันนี้เมื่อพูดถึงภูเขาพระคัมภีร์ก็พูดถึง ภูเขาเหมือนกันเป็นความหมายแห่งจิตวิญญาณเป็นความหมายแห่งฝ่ายวิญญาณที่จะ ชูหนุนใจพี่น้องด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้อง ดูในพระธรรมสดุดีบทที่สิบสองข้อที่หนึ่ง นะครับบทที่สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งข้อที่สามนะสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าด้วยกันนะครับ ได้กล่าวไว้ว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือของข้าพเจ้า มาจากไหนความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์จะไม่ทรงทำให้เท้าของท่านสะดุดล้มเพราะพระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มละไปดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขา อิสราเอลจะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทราพระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่านพระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน ครับผม ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำพระเจ้าวันนี้ด้วยกันนะครับพี่น้องเขาเอเวอเรสต์ พี่น้องรู้ไหมครับว่ามีคนไทยคนแรกที่สามารถ ไปพิชิตภูเขานี้แล้วนะครับ ที่มีชื่อว่าคุณวิทินัทนะวิทินัทเป็นคนหนึ่งที่ เข้าไป ปีนเขาเอเวอเรสต์ใน วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมปีพศ สองห้าห้าหนึ่ง ในเวลา แปดโมงเช้าตามเวลาท้องถิ่นของ ประเทศเนปาลนะครับเขาก็ไปพร้อมกับนักปีนเขาคนเวียดนามอีกสามคนด้วยกันนะครับก็ นะ บุคคลท่านนี้เขาก็เป็นอาชีพหลักๆก็คือก็เป็นนักข่าว รายการนะครับโทรทัศน์ต่างๆคู่กับการหนังต่างๆนะครับกิจวัตรประจำวันเขาก็ดำน้ำ ขับเครื่องบินเล็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็เดินป่าวิ่ง นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ลักษณะของบุคคลคนนี้คนไทยสามารถปีนตรงนี้ได้แสดงถึงว่า ทุกคนมีศักยภาพทุกคนถ้ามีเป้าหมายสามารถ ปีนไปสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์ได้ นะครับถ้ามีการได้เตรียมตัวถ้ามีการได้ฝึกฝนถ้าได้มีการมีเป้าหมายชัดเจนนะครับทุกคนถ้าเรามองภูเขาเราก็จะรู้ว่านี่คือสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของเรา และในพระธรรมสดุดีตรงนี้ก็เหมือนกันนะ สดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนี้ก็เหมือนกันกำลังพูดถึงภูเขาที่มหึมาในชีวิตของเรานะครับดาวิดก็เห็นภูเขานี้เป็นภูเขามหึมาที่ใหญ่ที่สุดและก็ เป็นเรื่องยากที่เขาจะสามารถเอาชนะภูเขานี้ได้แต่พระคัมภีร์กำลังหนุนใจเราและพระคัมภีร์กำลังให้กำลังใจเราวันนี้ผมให้หัวข้อนี้ด้วยกันครับพี่น้องคริสเตียนผู้ผู้พิชิตปัญหานั้นในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนเราควรมีเป็นผู้หนึ่งที่กล้าพิชิตกับปัญหานะครับเมื่อเรามีปัญหาเกิดขึ้นภูเขามหึมาอยู่ข้างหน้าเรานะอย่าให้เรา หนี จากมันเลยนะบางครั้งเราต้องสู้กับมันบางครั้งเราต้องเผชิญกับมันนะพระคัมภีร์ก็เลยหนุนใจเรานะครับหนุนใจและให้กำลังใจเราเกี่ยวกับว่าให้เราเงยหน้าดูภูเขาความหมายคือให้เรา ตรงไปหาปัญหาที่เรากำลังเจอข้างหน้านะนะครับและสิ่งแรกที่อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าคริสเตียนผู้พิชิตปัญหาที่เราต้องรู้ที่เราต้องเข้าใจนะครับจากพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอย่างแรกครับพี่น้อง พระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งการช่วยเหลือ คำว่าแหล่งก็คือศูนย์รวม แหล่งคือทุกสิ่งทุกอย่างแหล่งคือ ทรัพย์มหาศาลที่ไม่สามารถ กำหนดได้ว่ามันมีมากแค่ไหน พระเจ้าเป็นแหล่งสิ่งนั้นคือแหล่งความช่วยเหลือนั้นคำว่าแหล่งความช่วยเหลือคือว่ามีทุกทุกอย่างที่พระองค์จะทรงเป็นผู้ที่จัดเตรียมให้กับเรา เมื่อเรามีชีวิตที่กล้าเผชิญหน้ากับภูเขาที่อยู่ มีนานะครับการฟังพระวจนะของพระเจ้าที่ที่บอกว่าข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขาความช่วยเหลือมาจากพระเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกนั้นพระเจ้าเป็นเจ้าของแหล่งของโลกนี้พระเจ้าเป็นเจ้าของแหล่งแห่งการเอาชนะปัญหาพระเจ้าเป็นพระเจ้าแหล่งแห่งความช่วยเหลือในยามที่เราเจอปัญหานะครับ นั้นพระเจ้าทรงสร้าง ฟ้าสวรรค์และพระเจ้าทรงสร้างโลกแสดงว่าพระเจ้าก็สร้างเรานั้นพระเจ้าก็รู้จักเราดี และรู้จักปัญหาของเราดีว่าควรแก้อย่างไรครับนะนั้นพี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับว่า เราจะมีแหล่งที่ไหนพระเจ้าเป็นแหล่งแห่ง ทรัพย์กำลังนะพระเจ้าเป็นแหล่งแห่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเราสามารถเอาชนะสิ่งนั้นได้นะครับงั้นพระเจ้ารู้จักเราดีงั้นพระเจ้าจะมีวิธีแก้ไขในในวิธีของพระองค์ในการแก้ไขปัญหาที่เรากำลังเผชิญนะครับงั้นขอเพียงแค่เราเป็นคริสเตียนที่กล้าสู้กับปัญหาด้วยกันนะครับงั้นเมื่อเรากล้าเดินเข้าไปปัญหาแน่นอนนะครับระหว่างทางก็จะมี ปัญหาอยู่แล้ว เช่นในการกีฬานักปีนเขาเดินเขาต่างๆนะก็ต้องมีอุปกรณ์ก็ต้องมีอะไรเตรียมมากมายเตรียมแบบดีแล้วแหละก็มีปัญหานะอาจจะมีก้อนหินเยอะอาจจะมีน้ำแข็งเยอะอาจจะมีต้นไม้เยอะระหว่างทางอาจมีปัญหาต่างๆมากมายอาจจะมีเกี่ยวกับสัตว์ป่าอาจจะมีเกี่ยวกับงูอาจจะมีเกี่ยวกับแมลงต่างๆที่มีพิษนะทุกอย่างมีปัญหาแต่ พระเจ้าเป็นแหล่งแห่งความช่วยเหลือนะครับงั้นอยากจะหนุนใจพี่น้องถ้าเรามีเป้าหมายที่อยากจะพิชิตปัญหานั้น ขอให้เราที่จะ พึ่งพาในพระเจ้า ขอให้เราเดินเข้าไปหาพระเจ้าดีกว่านะ งั้น ถ้าเราจะหนีจากภูเขายังไงเราก็ต้องเจออะไรก็หนีตลอดเราก็จะต้องหนีตลอดงั้นวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องทั้งหลายว่า ไม่ใช่เวลาที่เราต้องหนีนะเป็นเวลาที่เราจะต้องสู้กับมันเพราะพระเจ้ารู้จักปัญหาของเรานะครับอย่างที่สองนะครับ คริสเตียนผู้พิชิตปัญหา อย่างที่สองชัดเจนในพระคัมภีร์กำลังหนุนใจเรานะครับก็คือ วางภาระไว้วางใจในผู้อารักขา นะพระคัมภีร์ใช้คำว่าผู้อารักขาเลยถ้าเราดูนะข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขานะความช่วยเหลือมาจากพระยาเวห์ผู้สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกพระองค์จะไม่ให้ท่านสะดุดเพราะผู้ทรงอารักขาท่านนะแสดงถึงว่าเราเป็นเหมือน พระราชาพระเจ้าเป็นผู้อารักขาเราเข้ามานี้เลยนะคำว่าอารักขาเป็นเหมือนหัวหน้าเป็นเหมือนเจ้าชายเป็นเหมือนเจ้าหญิงเป็นเหมือน หัวหน้านะที่คอยมีลูกน้องอารักขาพระเจ้าใช้คำนี้กับเราเลยว่าเป็นผู้อารักขาโอ้ยเจ้าเป็นพระเจ้านะจะมาอารักขาคนต่ำต้อยอย่างเราละแต่พระคัมภีร์ใช้คำนี้เลยว่าพระองค์จะไม่จะไม่ให้เท้าของท่านสะดุดพระองค์จะอารักขาแสดงถึงอะไรครับให้เราเป็นผู้หนึ่งที่ไว้วางใจในพระเจ้าครับพี่น้องเพราะอะไรครับผู้อารักขาของเราเป็นเป็นลักษณะยังไงพระคัมภีร์บอกว่าเป็นผู้ที่ไม่หลับ นะผู้ที่ไม่เคยหลับมีสักกี่คนที่เป็นผู้อารักขาเราแล้วแล้วไม่หลับ มีแต่พระเจ้าคนเดียวครับพี่น้องนะต่อให้เรามีบริวารต่อให้เรามีลูกน้องแต่ให้เรามีคนมากมายที่คอยดูแลเราแต่เขาจะมีวันที่หลับและก็เผลอในช่วงที่เรากำลังเจอปัญหางั้นแสดงว่าพระเจ้าเป็นผู้อารักขาที่อยู่กับเราตลอดไปไม่หลับอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็มีให้ภาพอีกภาพหนึ่งครับพี่น้องเป็นเหมือนร่มเงาติดตาม ว้าวเป็นเหมือนร่มเงาเดินตามเราเลยนะครับเราเดินไปที่ไหนก็เดินตามเรามา นี่เป็นภาพที่เราชัดเจนเลยนะครับร่มเงามันให้ความหมายได้หลายอย่าง เป็นภาพของร่มเงาร่มเงาของต้นไม้ก็ได้เวลาเรามีปัญหา แดดส่องแล้วก็ อยู่ใต้ร่มต้นไม้เพื่อ ให้ความร้อนนั้นลดน้อยลงเช่นเดียวกันเมื่อเรามีความทุกข์ยากลำบากพระองค์จะเป็นร่มเงาให้กับเราคอยปกป้องคอยบรรเทาคอยแก้ปัญหาสำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราอะไรครับ พระเจ้าเป็นผู้รักษานะเป็นเหมือนเพื่อนในยามทุกข์ให้กับเรานะเวลามีความทุกข์ คนอื่นเราสามารถเล่าได้หลายๆเรื่องแต่ไม่ใช่สามารถเล่าได้ทุกเรื่อง นะแต่พระเจ้าของเราเราสามารถเล่าปัญหาได้ทุกเรื่องครับ แล้ว พระองค์ยินดีจะฟังทุกเรื่องนะสิ่งที่เราเล่าจะเป็นความผิดความบาปปัญหา ต่างๆที่เข้ามานะในแต่ละวันในชีวิตของเราและพระเจ้าเป็นเพื่อนที่คอยฟังปัญหาของเรานะครับ และมากกว่านั้นนะครับผู้รักษา จะเป็นคนหนึ่งที่คอยเติมพลังให้กับเราพลังที่เติมให้กับเราเป็นพลังที่ ไม่มีวันหมดอายุนะครับเติมให้กับเราเสมอเพื่อสามารถนำเราในการปีนเขาปีนเอาชนะปัญหาพิชิตต่อภูเขาแต่ละลูกของชีวิตของเราได้แม้ภูเขาเอเวอเรสต์จะสูงแค่ไหนพี่น้อง แต่พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าภูเขา พระเจ้ายิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่เราเจองั้นวันนี้อยากจะหนุนใจว่าเราเป็นคริสเตียน เราควรเป็นผู้ที่กล้าเผชิญกับปัญหาเพื่อเราเราจะได้รู้ว่า พระเจ้าอยู่กับเราแล้วเราสามารถเป็นพยานให้กับคนอื่นได้ในสิ่งที่เราเผชิญเพื่อเราสามารถพูดได้เต็มปากว่า พระเจ้าช่วยเหลือเรา ทุกย่างก้าวในเราเจอปัญหาใดวันนี้อยากจะฝากพี่น้องในพระวจนะของพระเจ้า ด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ